สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอนะครับ สายหนึ่งนิ้วนะครับ
ด้วยเหตุที่ว่าฝันเห็นผีไปก่อนก็เลยคิดว่าเป็นของใส่ไปบอกลูกน้องตัวเอง
ตัวนี้จะเป็นสายหนึ่งนิ้วขนาด หนึ่งชั้นนะครับ
มีเรื่องกับลูกน้องโทรหาอีกร้านหนึ่ง
ขนาดลวดหนึ่งชั้นนะครับ
อีกร้านหนึ่งก็หาว่า
ตัวนี้ลูกค้า
ทางฝั่งเจ้าของเคาน์เตอร์คนนี้ไปกล่าวหาว่าฉันเอาของใส่
จะนำไปใช้กับ สายน้ำมันไหลกลับ
ก็เลย จัดการซะ
นะครับ
เรื่องมีแค่นี้เลย
หัวข้างหนึ่งนะครับก็จะเป็น เอส เอ็ม เอ นะครับ
คุณผู้ชมครับ พักสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ย้ำงามๆ หัวข้างหนึ่งก็จะเป็น บี เอ็ม ที นะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับ
ธรรมชาติพัฒนา
เราจัดให้
ความใจ
ไม่ว่าจะเป็นงานดัดแปลง งานสร้างนะครับ หรืองานตามต้นแบบนะครับ
คิดถึงคุณ
จัดให้ตามคำขอ
คิดถึงหงไทย
พร้อมรับประกัน หก เดือนนะครับ โอเคครับ เรื่องสายแรงดัน รับจบครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ